มื้อเช้านี่แม่ยังเฮ็ดกินอยู่ ออกมาช่องหาไปใช้บ่
อืม
อา
ได้ยินเสียงขายตู้
ทางเฮือน
เทิงเฮือน
ทั้งเฮือน
ขึ้นได้แล้วบ่บัดนี้
โอ้ขึ้นได้นะก็ได้นี่
ขึ้นได้
ขึ้นหัวคันไดได้แล้วเจ้า
โอ
อื้
มามื้อนั้นยังขึ้นบ่ได้เลยเนาะ
ม
ขึ้นบ่ได้
ยังย่านอยู่เนาะตู้เนาะ
ย้านมื้อน่ะ
อืม
ขึ้นได้เบิดบัดนี้
โอ้
ขึ้นไปขายตู้ยังบ่มีหยังนะว่ะ
โอ
โดย
ถือว่าดีสุดเลย้นี่นะ
ขึ้นไป
เนาะ
ดีแต่ละมื้อแม่พ่อแม่เว้าดี
หา
อืม
โดย
แม่เคยเอานมไว้ตู้ได้ไปขึ้นไปหามื้อเช้า
โอ
อ๋อ
เออ
แม่ท่านได้ไปซื้อว่ะ
้
สวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ มาพ้อกับตู้เด่นปันสุขอีกแล้วพี่น้องเอ๋ยมื้อนี้ตู้เด่นก็มากับทีมงานสามตู้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะอาสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยสบายดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวสบายดีพ่อแม่พี่น้องทางต่างประเทศเด้อเนาะมื้อนี้ตู้เด่นก็มาอัปเดตอาการน้องสากับทีมงานพี่น้องเอ๋ยเนาะมาหาน้องสาเป็นช่วงยามเช้าๆเนาะพี่น้องเนาะ อ่าไปถามเพิ่นก่อนเด้อว่าเพิ่นกินข้าวกินน้ำแล้วบ่เนาะมื้อนี้ก็ทางตุสิทธิ์ก็ได้อ่านมมาต้อนน้องสาว่าซั่นอ่าเพิ่นโทรมาแต่เช้าพากันลงไปเด้อทีมงานเราว่าซั่นเนาะลงไปอัปเดตให้พี่ให้น้องเพิ่นเบิ่งแหน่ว่าซั่นเนาะไปติดตามนำกันเนาะพี่น้องเนาะไปพี่น้องเอ้ยไปสบายดีทางตุสิทธิ์ตุคำกันพี่น้องเอ้ยเนาะ
ไปจักนอนอะไรโอ้ยกินยาอะไรกันนอนกินยาอะไรกันนอน
นอนบ่ เพิ่นกินยาแล้วเนาะ
เอากะสิค่อยๆปากเอาเนาะ
โดย
มันสิตื่นบ่ปลุกเพิ่นมากยาเด้อคันเพิ่นนอนเด้อบ่ต้องปลุกอ่าสบายดีเด้อ
เอ้ยสบายดีสีบายดี
ไปด
อ่าสบายดี
ก็ว่าขอบใจหลายเด้อเพิ่นเอาของมาผาก
เด้อเด้อเด้อบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
นมมาผากน้องของเพิ่นให้สุขภาพเพิ่นแข็งแรงอย่าไว้แหละ
แค่นี้น้องเป็นเช้าเนาะ
โดย
อ่าเด้อนี่อันนี้ให้ก่อนเด้ออืม
นอน
หาก็นอนบ่น่ะ
หาก็นอนกินกินยา
อืมกินยาแล้วก็นอน
กินยาแล้วนอน
อันนี้นี่แม่นเพิ่นกินยาถึก
โดย
เลย
เขาเอิ้นว่าถึกกับพยาธิเพิ่น
เนาะ
เลย
ยาสิไปไปอ่าบำรุงสมอง แล้วก็บำรุงร่างกายเพิ่นเฮ็ดให้น้องเพิ่นพักผ่อน
เลย
พักผ่อนได้เนาะ
แม่นอันนี้คือกำลังปรับระบบ
เลยเลย อืม
โดย
ร่างกายกับระบบประสาทเพิ่นอยู่เอาแล้วบ่
กินแล้ว
กินข้าวกินยาเลยเนาะจึงนอนเนาะ
กินข้าวแล้วก็กินยาแล้วก็นอน
เลยเลยอืม
หลับหลับนอนบ่นะ
นอน
อืมสบายดีเด้
อา
เออสบายดีสบายดี
อเนาะ สบายดีสร้างตู้นำ
สบายดีสบายดีทุกคำ
โดยสบาย
FC ทุกคำ
โดย
บ่แม่นเพิ่นหนาวบ่
บ่ได้นะเหือดออก เขาปกมัน
อื
ปก
อืม
ม
เมียน
บ่มีมุ้งมุ้งกวบเนาะเวลานอนน่ะกวบไว้ยันยุงกินเพิ่น
มีแต่จูดเนี่ยจูดยานี่แหละ
อยากกันยงเนาะ
อืมเป็นจั่งใดอาการเพิ่นเล่าสู่ฟังแหน่
อาการเพิ่นก็ดีขึ้นอยู่
อืม
ดีขึ้นแต่ละมื้อ
อืม
หากยังมา ยังบ่จำได้คักปานใดนะ ยังเป็นขี้ลืมขี้ลืมอยู่นะ
โดย
กำลังเริ่มสิฮู้เมื่อมานำ
อืม
เราต้องให้เวลาเพิ่นนะ
ต้องให้เวลาเนาะ
โดย ต้องให้เวลาเพิ่น
เราเชื่อว่าคันกินยาฮอดเดือนหนึ่งนี่พื้นหลายเติบ
โดย
แม่น อันนี้ได้จักมื้อเลยห้าหกมื้ออาทิตย์หนึ่งฮอดบ่
เกือบสองทิศเนาะ
หักหาก็ได้ขวบ ขวบหนึ่ง
ทิศทิศกว่า
กากะกายมาบ่
อาแปดมื้อ
ทิศน้อ่ยเดียว
แปดมื้อ
แปดมื้อแปดมื้อแปดมื้อแม่นหากอาทิตย์หนึ่ง
โดยอ๋อ อา
ขนาดหากอาทิตย์หนึ่งเนาะ
เนาะ
โดย
อ่า
เราต้องเบิ่งไปโดนๆประมาณจักเดือนหนึ่ง
โดย โดย
มาแล้วก็กับแม่ แม่น้องสาวแล้วก็ถือเฮ็ดถือวิธีตามหมอบอกเด้
โดย
แม่น
กินยากินหยังถือปกติ ไปเปลี่ยนยาคือน้องมะนาวเราบ่ได้เลยช็อตเลยบ่ได้
เออเพิ่นเปลี่ยนยาบ่
ช็อตไปแนวใหม่ เพิ่นเปลี่ยนยาช่วงหนึ่งนะเพิ่นยังว่าแบบแล่นแบบหยังไปเลยนะเนาะทุกคำเนาะ
โดย
แม่น
โดย
อ่ามาที่แรกอะตอนทุกคำพาไปที่แรกอะจำเจือบ่ตุ
จบเจือ
ตอนอยู่เฮือนพี่จีน่าน่ะ
แม่นปกติ
อ่านั่งถั่วนั่งบวงเนาะ
แม่นกวาดบ้านถูบ้านตื่นมา
อืม
กินข้าวกินน้ำแล้วก็กินยานอนพักผ่อน
โอ้
แล้วตอนนั้น
บัตรหอบซองรถ
จักเป็นอะไรบาด
ไปใหม่เลยจะทีบเลยไป
ไล่ไปเรื่อยๆ
ได้ก็
ยังอยู่บ่นี่ยังหลายอยู่บ่
ได้
อืม
แหงถือโฉแหงได้เลยอย่างนี้แต่ว่า
เดี๋ยวนี้ก็ยังใช้ชูอยู่
ใช่
โดย
แม่กับบติเพิ่นเพิ่นบ่มีทางออก เพราะว่าคำบ่ใช่ครับบ่อยู่เลย
แม่น
แล่นพุ่นแล่นพี่
อืม
แล่นพุ่นแล่นพี่
แม่ก็เมื่อยนำเนาะ
แม่ก็เมื่อยนำแล้วก็
โสเมีย
แม่แต่ยัง คิดว่านี่ยันน้องสาอยู่สิเช้าก่อนเพิ่นเพิ่นก็บ่ดื้อแน่เนาะน้องสาเนาะ
แม่น
เออ
น้องมะนาวสิออกแนวแบบดื้อนำแน่ได้
ดื้อดื้อ
เออ
บอกบ่อยากฟังเนาะ
บอกบ่ฟังแน่แบบเป็นพยาธิที่ว่าแบบ บอกบ่ฟัง ดื้อแต่ก็บ่ได้ย้านคนเด้
โดย
<laughs> น้องน้องสานี่ย้านคนเด้ย้าน
อยากย้านเนาะ
โดย
คนเพิ่น
อืม
เออ
บ่ไปตัวที่เพิ่นมีแต่ต่างแต่ว่าเพิ่นร่างกายเพิ่นบ่แข็งแรง
อืม
โดย
แม่บอกอิหยังก็พังเลยนี่
โดย
น้องมะนาวนี่โอ้เผลอเผลอแม่นอันนั้นเลยโลด
แล่นรถบ่
แม่นก็น่าเฮ็ดนะอีตนแม่เพิ่นอยู่เด้น้องเพิ่นก็อีตนอยู่อีตนน้องเพิ่นนำมาแหละ
โดย โดยแม่น
จักหากไปเฮาเวลาเฮาเว้านี่แบบนี้น่ะเรารู้จักเบิดเด้จักเบิด
มันหนักมัน
แต่เราบ่ฟัง
ใจบ่อยู่เนาะ
แม่นเราบ่ฟัง
ใจอยากไป
ยังคือว่าว่านี่ไปตลาดนัดอีกบ่
ไป
เอ
ป๊าดย่างขึ้นฮอดพู้นบ่นี่
อ
ไป
ย่างไปนำกัน
ไปนำกันกับแม่
จับแขนบ่
อ๋อ
บ่ได้จัก
บ่ได้จับ
ตามหลัง
ไป
เอ่
เพิ่น
อ
อืม
ย่างก่อนบ่คือตามหลัง
ไผย่างก่อน
ลางเทื่อก็ตามหลังเทื่อก็แม่ยังก่อน
เอ่
อ๋อ
เทื่อเพิ่นยังก่อน
อ เวลาเพิ่นเห็นคนเพิ่นเป็นอะไรการกระทำของเพิ่น
คันคันสิมีผู้ถามนี่นั่นเพิ่นก็สิลบหน้า
อื
อื
บ่ต่อหน้าได้
ม
ม
หั้นแหละพยายามอย่าให้คนจู้จี้จุกจิกหลาย
อืม
โดย
เวลาแบบเพิ่นไปหันไปนี่ให้เพิ่น
โดย
ย่างตามธรรมชาติของเพิ่น
โดย
โดย
อ่า ให้ถามเด็กหน่อยกะมีแต่ว่ากาวัดเนาะกาว่าลูกเฮาย่านกะ
เอาพาไปเลย
พอบ่ต้องให้ถามมีแต่
โดย
โดย
ให้เพิ่นไปเห็นแนวใหม่ๆอะนะให้ไปเจอหน้าก็พอ
อืม
แบบว่าเพิ่นยังบ่พร้อมสิเว้านำเด้
โดย
แม่น
ยังบ่พร้อมสิปากนำแต่ว่า
ว่าเป็นได้น้องสาเซาแล้วบ่
อ่า อ่า
ลบหน้าลบหน้า
บ่รู้แนวสิตอบนะเนาะ
ลบไปชื่อบ่ลบบ่ได้แล่นบ่ได้หยังเนาะ
บ่แล่นก้มหน้า
อา
ก้มปั๊บทีเนาะ
ก้มก้มแล้วก็ลี้อยู่หลังแม่แล้วเนาะ
ไปทางใหม่ โดย
อ่า
น้องนาวนี่บ่ได้เลย
ได้
ถามก่อนเลยน้องมะนาวนี่เทื่อก็ย่างเข้าไปจับแขนเลย
เออ แล้วก็แล่นเข้าไปกอดเลย
อืม
แม่น
อ่า
อาการต่างกันเนาะ
โดย
แม่น
ก็บ่คือกัน
เพราะว่าน่าเป็นห่วงแล้วก็อีตนแหละคอยยัน
แม่น
คอยยันยันเรานักหนา
เลย
เนาะ
แม่น
เพราะว่าคือน้องสานี่เพิ่นไข้ไปหนาได้นี่น้องมะนาวนี่จักเป็นโรคแบบใด
โดย โดย
อืม
ชวนแม่ไปตลาดมื้อเช้านี่ก็
โอ้
พาแม่ไปตลาดตลาดใหญ่
เว้าบ่นะ
ครับ
โอ้ส่วนไปตลาดเซโนพู้
แม่น
โอ้
โอ
ไปตลาดใหญ่โอ้ยย้านรถอะรถก็หลาย
้ อืม
โอ้ยเงินเราก็เบิดได้ได้นางว่าบ่ไปก็ย่าว่ะ
อ่า
เพิ่นก็บ่ไปเนาะ
เพิ่นก็บ่ไปบ่
บ่ไป
บ่เชื่อฟัง
บ่ไป
เงินเหลืออยู่บ่เงินยังอยู่บ่
ยังอยู่ยังก็ยังบ่หลายได้ไปซื้อเลยเนาะ
อ่าซื้อกินได้เลยเนาะ
ซื้อแนวกิน
อืมเอาใกล้สิ
เมื่อวานก็ไปเบิดฮอด200,000เมื่อวาน
เออ
ซื้อหลายแนวซื้อแนวอยู่แนวกินมาไว้ก็ซื้อไข่
อ่า
อืมเนาะ
ไข่มันก็แพงซื้อเป็นแพง
แพงเนาะ
แม่นแพง
ซื้อมาก็มีหลานมีหยังได้กินนำเนาะ
กินนำกันกับหลาน
อ่า
ส่วนหลายก็กับหลานนี่แหละ
คันโทรแต่น้องเพิ่นผู้เดียวนี่ก็สิบ่เปลืองดอก
โดย
มาอยู่กับหลานบางเทื่อกับหลานได้เบิ่งช่อยเลยเนาะ
โดย
อ่าวันนี้เรื่อง
เฮ็ดกิน
อาบน้ำอาบในเข้าห้องน้ำมันหยังเด้
ไปอาบเองอาบเองเพิ่นหักเฮาหักรักษาอยู่หั้นแหละ
อ่า
เบิ่งนำแหน่เนาะ
ถ้าเฮารักษาเฮารักษาก็แบบยังลืมๆนี่นะยังบ่รู้สึกตัวเอง
อืม แม่นแม่น
ยังบ่อายนะ
อ่า
แบบบ่อาย
เฮาเจ้าก็ต้องบอกนำ
โดย
อาอาบน้ำอาบอาบแล้วก็ถูกสบู่แล้วก็
โดย
แปรงสีฟันยาสระหัวคือแบบเก่าหั้นแหละ
โดยเฮ็ดเองเป็นเบิด
อ่า
อืม
แต่ยังแบบลืมแบบเรื่องอาย
ยังลืมยังบ่บ่จักอาย
เนี่ยยังคือแบบยังเด็กน้อยอยู่นะเนาะ
แม่น
อืม
ยังแบบบ่อายนะ
อ่า
แม่ต้องนำอยู่เลยเผลอบ่ได้
อืม อืมอืมเพิ่นกับอันน้องมะนาวนี่ เพิ่นบ่เป็นเป็นเอื้อย
จักสิแม่นผู้ใดแล้วผู้นี้เขาก็ได้25ปี
น้องชาย25ปี
25ปี
น้องมะนาวนี่
คือว่า23บ่เพิ่น
น้องมะนาวนี่ส่ำน้องข้อยเดะน้องข้อยก็ประมาณนั้นเดะ
แม่เขาว่าบ่แม่น23เนาะ23บ่
เออน้องข้อยนี่ปี2003เดะ
อ๋อ
เออ ปี
แล้วน้องมะนาวคนก็โตใหญ่เนาะเขาก็โตใหญ่แต่คือคือคนแก่กับ
แม่นคนละก็ตัวใหญ่ เออ
เพิ่นไปดุแล้วหน้าเพิ่นถูกแดดถึงหยังแล้ว
เพิ่นแล่นดุเนาะ
แม่นหน้า
คิดหลาย
อืม
แม่มันคิด
แต่สิ สิเฮ็ดเว้าหยอกเพิ่นบัดไปเยี่ยมเพิ่นอีก
อืม อืม
สิพาเพิ่นไปสมัครกีฬาแล่นลาน
อืม
แล่นแข่งกัน <laughs> เพิ่นมักแล่นเด้อ่า
อันนี้หยุดแล้วอันนี้
อ่า
เขาบอกว่านั้นหยุดแล้วบ่ไปแล้ว
ตีแล้ว อ่า
โดย
อืม
เอาว่าว่าย้านก็ย้านโลดเนาะ
ยัง
ทำให้ตัวเองเด้ซะเศร้าแล้วบ่
ยังเขาว่าเพิ่นให้เพิ่นนอนเต็มใจเพิ่นน่ะเพิ่นลุกเองเพิ่นน่ะบ่เป็นหยัง
อื
คันแบบว่าเฮาปลุก
เออ
ม
เฮาหยังนี่
อยากจะเป็น
ลุกไปจากให้
นั่นนอนยังบ่อิ่มปลุกเฮ็ดหยังล่ะนะปลุกแบบกินข้าวกินหยังนี่บ่
เออ
ปลุกว่าเพิ่นนอนอย่าเพิ่นนอนถึงนอนหยังหั้นนะ
เอ
อื
ลุกแม่นางว่ะ
า
ม
ให้นอนโลด
แล้วลุก
นอนแล้วก็พักผ่อน
จนเช้าอัน
เพิ่นลุกเอง
ฮอดโมง
โดย
บ่คำว่านอนฮอดโมงกินข้าวตอนเที่ยงนี่แต่แม่นปลุกมากิน
จังปลุก
โดย
อืม
ปลุกมากินเนี่ยเพิ่นอยากนอนก็นอน
แบบมันหากินแค่ว่าบ่อิ่มน่ะอยากสัตว์นี่สัตว์หันนะ
อื
เพิ่นกินบ่อิ่มคันมีของละลายกินอิ่มแล้วก็นอนเฉย
ม
เออ
แบบบ่อิ่มแล้วก็หายเฮานะมัน
อ่าอดอดอดเอา เป็นน้ำสมองเพิ่นเราต้องเตรียมไว้เฮาฮู้ว่าแบบนั้นก็
อืม
ฮู้ว่าเพิ่นนอนสิกะสิฮอดเที่ยงเฮาก็เตรียมไว้โลดแนวกิน
โดย
เพิ่นตื่นมาให้เพิ่นกิน กินแล้วเพิ่นอยากนอนแต่ว่าตอนแลงน่ะจะ
เวลาเอาต้มไข่นี่สองสามหน่วยนี่บ่อิ่มนะ
อื
โอ
เอาต้มเมี่ยน
ม
้
ตอนแลงอย่าให้เพิ่นนอนหลายคันช่วงแลงน่ะเพราะวันสิค่ำแล้วเด้
กลางคืนสิบ่อยากหลับเนาะ
กลางคืนเพิ่นสิบ่อยากหลับ
เพราะว่าเรานอนเว้นเด้
แต่เฮาเชื่อนะเพิ่นนอนนี่บ่ได้แม่นว่าเพิ่นอยากนอนเองแน่
โดย
อย่าบ่ตุ
ยายากำลังกำลังปัว
แม่น แม่น
กำลังเฮ็ดให้สมองพักผ่อน
กล่อมนอนเนาะ
แม่น
เมื่อคืนนี่เมื่อคืนวานบ่ได้ให้กินโตเพิ่นระงับนอน
อืม
เมื่อคืนนี่ให้กินเมื่อคืนเพิ่นนอนนอนน่ะเอายาตัวนี้ให้กิน
โดย
เพิ่นนอนน่ะ
อืม
แต่ว่าแสดงว่าระบบสมองเพิ่นน่ะ ยังบ่แข็งกระด้างปานใดยายังปัวได้
แม่น
โดย
แต่สำหรับน้องมะนาวนี่ยาบ่อยากแพ้เลย
แม่น
มันเลยเดี๋ยวมันแก่เลย
จากกับอีกอย่าง
เพิ่นสิเป็น
น้องสิเป็นคนขี้ดื้อแน่อันนี้น้องเป็นคนฮู้
สิเป็นก้อนตัวนี้เด้ตัวนี้สิเป็นน้ำดังเพิ่นตอนนั้นน่ะเป็นก้อนอีก
อืม
เออ
อืม
ตอนเป็นก็ไปปัวนำกันอยู่
โอ้เป็นกันไล่ลังกัน
แม่น
ระยะมันก็น่ามันก็โดนอยู่เดะเกือบเกือบจะ
โอ้แปดเก้าปีเนาะ
แม่น
อืม
เราต้องใช้เวลาได้รักษานี่
แต่ตอนนั้นนั่น พากันไปปัวนำกันน่ะคนนี้บ่ได้ผูกของเพิ่นใส่โชค
อ๋อ
ใส่โชว์ไปผูก
ใส่โชคไปนำกัน
ตอนไปก็ใส่โชว์
ใช่
เพิ่นน้องมะนาวนะบ่
อืม
จับโชว์
อันนี้บ่ได้ใส่
อื
แม่ใส่โชว์ตลอด
ม
อืม
อย่าแล่นเนาะการแล่นเด้
แล่น
แล่นที่แรกข่อยน่ะคิดข่อยก็คิดว่าแม่เราเป็นคนใจดำ
แม่นเนาะ
อืม
บาดใดแท้นั้นบัดได้ใช้เวลาอยู่กับน้องมะนาวเพิ่นนั้นมื้อเดียวสองมื้อหนึ่งข่อยฮู้เลยว่าเมื่อยหลาย ต้องใช้ความอดทนหลาย
แล้วแม่เพิ่นอยู่เป็นสิบปีเนาะ
โอ้
บ่ให้
เพอๆนี่
ก็ต้องเข้าใจเดะ
เว้าขอโทษนำเด้อพี่น้องเด้อเพอๆนี่เฮาเป็นคนปกตินี่เฮาไปอยู่นำนี่เฮาสิกลายเป็น เป็นบ้านำจักหน่อยเฮา
แม่น
สิหวาดระแวงเฮาสิระวังน้องเราระวังทุกบาดย่างเลย
แม่นแม่น
แม่น
เทื่อเฮาเมื่อยเฮาอยากนอนนี่เผลอบ่ได้เดะ
แม่น
แป๊บเดียว
แป๊บเดียว
ตอนเพิ่นไปตอนนั้นก็แม่ก็นอนบ่ได้ฮอดหลับเป็นทับเป็นตื่น ตอนเพิ่นไปน้ำตู้ทำนะ
อืม แม่เพิ่นน่ะบ่
บ่ว่า
อืม
บ่บ่แม่เองเนาะ
อืมระวังเพิ่น
ระวังยังนอนอยู่นะชอดเมื่อขึ้นมาบ่เห็น
อืม
แล่นเข้ามาอยู่เต้นอยู่บนพี่
แต่แต่แต่กี้ก็ไปบ่นี่
เออตะกี้เพิ่นก็ไปบ่
ไป
ไปแบบเดียวกันบ่กับนั่นนี่โอ
คือกัน
เอ
้
เออ
ตอนนั้นน่ะไป
อยินเสียงตู้อยู่ไสได้พ่อเพิ่นอยู่หั่น
เลย
อื
ตอนนั้นน่ะไปคือกัน
ม
อืม
แต่ว่าบ่ได้แล่นบ่ไปธรรมดาเนาะ
ไปธรรมดานี่แหละ
อ่าแบบนี้ก็
ฮะ
ไคเนาะ
หากบ่แล่นพอฮอดบนแล้วก็หยุดเลย
อันนี้เราอยากเล่น ข่อยย้านแนวเดียวได้มือ
แม่ก็นำเอา
มืออยู่ห้องหมอน่ะ
อือ
ย้านเราเล่นไปรถย้านเราเล่นใช้รถ
เนาะแม่นแล้วรถรถ
หลายเนาะ
แม่นรถอยู่
มันหลาย
เนาะ
เมืองมุกเนาะ
แม่น
รถหุ่นพันหุ่นพันรถเช็ดรถว่าผู้เจ้าว่ะอ่า
อะฮะ
มาแล้วว่าลี่ลี่เจ้าอยู่ติ
แล้วเพราะว่าลี่อยู่ในรถลี่ว่ะเห็นอยู่เจ้าหาหักลี่ว่ะ
เออ
เออ
จักจั่งใดเนาะแล้วแล้วหยอก
จักแนวใดครับ
เนาะ
บ่เนาะเราแล้วอยากหยอกอยากเนาะ
ก็เลยว่า มอบให้แม่เลาได้เบิ่งดีแล้ว เพราะว่า
ตกใจได้เนาะหาบ่เห็น
ไม่เห็นตกใจเฮาย้านเฮาย้านอ่าเฮาย้านเฮาสิขาดฮอดข่าวช่วยเฮา
แม่น
แต่ว่า
ห้องเนาะ
คันอยู่นำอยู่โรงหมอนะหมอเพิ่นก็มัดไว้คือกันเพิ่นว่า
โดยโดย
น้องมะนาวนี่
โดย
แม่น
อาการแบบนี้นะอยู่ต่างประเทศผู้ใดโทรมาหาเฮา
โดย
ผู้เพิ่นเฮ็ดเวียกอยู่แบบนั้นน่ะ
โดย
เพิ่นก็ได้มัดคือกัน
โอ้โดย
เพราะว่าหมอกับเพิ่นก็สิเป็นโทษคือกัน
แม่น
แม่น
กัน
กันเนาะกันเพิ่นก็
แม่น นอกจากว่ามี
แม่น
ห้องแบบ
ปิดมิดชิด
มิดชิดเหล็กล็อก
แม่น
ประตูล็อกอ่า
ไว้แต่ป้ายเพิ่นอยู่ทางในน่ะ
แม่น
แต่บ่ได้ใช้แบบนั้นบ่ได้มัดแบบนั้น
เออ
อ่าแต่แบบนั้นก็ยังย้านเพิ่นเฮ็ดใส่ตัวเองได้
แม่น
แม่น
โดย
อ่า
ทำลายตัวเองเนาะ
แม่นเนาะแม่นมันหลายอย่างครับ
แม่น
ที่ว่าหมอเพิ่นมัดไว้เพื่อว่าเพิ่นใส่โซ่ใส่หยังไว้นี่ถูกแล้ว
อ่าอันนี้นะคือความหมายว่าเราบ่ได้อ่าเปรียบเทียบน้องสากับน้องมะนาวดอก แต่ว่าคือว่าเรื่องอาการน่ะ
แม่น นั่นนะ
อาการเนาะ
เป็นเป็นห่วงที่ช่วงตอนนี้นะคือว่าน้องสานี่อาการนี้
อืม
ดีขึ้นหลายเนาะ
โดย
อ่าเริ่มอ่ามีท่าทางดีขึ้นเฮาก็เป็นห่วงน้อยลงบาดนี้
โดย
แต่ก็เป็นห่วงอยู่จนถ้ามือเพิ่นหายเพิ่นเซาสำหรับคือน้องมะนาวนี่
โดย
เป็นห่วงที่สุดเลยนี่ เป็นห่วงกว่าน้องมะนาวนี่แม่นแม่เพิ่น
โดย
เวลาเว้านี่เพิ่นน้ำตาเพิ่นออกรถ
เนาะ
เพราะว่าคันน้องเพิ่นเป็นแบบนั้น สติเพิ่นบ่มาจักเทื่อนี่บัดบัดเบิดบุญลาวน่ะ เชื่อเลยว่าจะบ่มีไผ
โดย
เบิ่งลาวแน่นอน
น้องก็มันก็มีครอบครัวใหม่ก็
แม่น
ไปอยู่กับครอบครัวเนาะ
แม่น
เพิ่นก็สิได้ตัวผู้เดียว
เพิ่นนี้สิแบบคือเห็นอนาคตเลยนะ
โดย
บ่ถูกมัดไว้ใส่กรงไม้คืออันน้าบ่าวอัน
อ่าน้อง
น้องน้ำขิงก็แม่นย่างเลาะตามหนทาง
แม่น
คือเปลี่ยนไปเลยเปลี่ยนชีวิตเลย
แม่น
แม่น
ถ้าหากว่าเพิ่นมีบุญ ยังมีบุญเนาะ
โดย
ตอนช่วงที่หลายๆคนเข้าไปช่วยนี่ถ้าเพิ่นพื้นคืนมาได้ ตอนที่ยังมีบุญยังบ่เบิดบุญแม่เพิ่นนี่แม่นเพิ่นจะกลับคืนมาได้
โดย
อ่าถ้าว่าเบิดบุญแม่เพิ่นมื้อใดแต่เพิ่นยังบ่พื้นนี่แม่นบ่จะคิดเลยสภาพนะ
บ่คิดเลยเนาะ
เพราะว่าในสะพานบุญนี่ใน YouTube หลายๆช่องนี่ซอยได้ก็ซ้ำซอยได้ซื่อๆเฮาบอกโลด
แม่น
แม่น
สำคัญเป็นคนที่อยู่นำแบบ คือเจ้าน้องสากับแม่นี่
ครอบครัวเนาะ
โดย
อ่าบอกขอโทษเนาะ
โดย
เช็ดขี้เช็ดเหนียว
แม่น
บ่ได้มีไผสิเช็ดให้ได้
นอกจากพ่อแม่เนาะครอบครัว
โอ้
แม่นแหล้วแม่น
ครอบครัว คันว่าแม่ก็นอกจากลูก
น้อยน้องน้อยน้องกับผู้นักอะดี จึงเฮ็ดได้
แม่นเอ้ยน้องนี่เฮาจากว่าน้อยนักอะดีเด้
น้อยแหละน้อยๆ
คำว่ามีนี่ก็เป็นบุญแห้งอะดีเอ้ยน้องนี่
แม่นแม่น
เพราะว่ามันต่างกับอ่าพ่อกับแม่เด้
แม่น
เอ้ยน้องนี่ แต่ว่าผู้ดีอะดีคันเฮ็ดสิเฮ็ดได้กะ
แม่
โดย
น้อยนักเดะ
แม่นแต่กับบริติกันเนาะ
ละ แม่น
โดย
แม่น
มันจักจะว่าแต่มันความอดทนของคนน่ะ มัน
ต่างกันบ่มีอ่า
ต่างกัน อ่าบางคนเขาก็ช่วยได้แต่เบิง
โดย
นั่นแหละแหละ
แม่น
ดีใจนำมาแหละคือเฮาว่าน้องสาเพิ่นมีปาฏิหาริย์แล้ว
โดย
อ่ามีแต่เฮาคอยสอนเอาน้องเพิ่นคือเด็กน้อยตอนนี้
แม่น
เพิ่นกำลังสิพัฒนาหรือว่าเรียนรู้
โดย
อ่าไปเรื่อยๆบัดเส้นเอ็นเด้แม่แขนเพิ่น
โดย ยังสั่นเล็กน้อยหั้นแหละ
สั่นบ่
เวลาเป็น เป็นยามนะว่าได้ค่ะ
อื
อืมมาเป็นบทเนาะ
ม
โดย
มาเป็นบทเป็นบาทเออ
โดย
บ่ได้เป็นแบบตลอด
บัดยามเพิ่นเป็นอยู่บ่แบบคำว่ายืนก็ยืนเลยนั่งก็นั่งเลยนะ
ได้เบิด
ในเพิ่นแล้วเดี๋ยวนี้
อื
ได้อ๋อ
ม
ได้เบิด
บ่บ่ได้ยืนชึงนะว่ายืนก็ย่างไปย่างมาบ่
ลงเป็น ลางเทื่อก็ชึงลางเทื่อก็ลกไปลกมาแล้วย่างไป
อืมใครอยู่ย่านว่าเพิ่นยืนก็ยืนเบิดมือคือแต่เก่าอะนะ
เบิดมื้อนะ
โดย
บ่
เพิ่นเมื่อยเพิ่นก็นั่งบ่บัดนี้
นั่ง
อ่า
หักชวนได้อยากเที่ยวหรอก
อ่าดีดีแล้วเพิ่นอยากย่างเนาะ
ผู้นั่งอยู่ เที่ยว โดย
ให้เสร็จเอ็น
มันจะได้ผ่อนราคายที่มัน
มื้อเช้า
ออกกำลังกายแบบเดียว
อ่า
ออกกำลังกาย
กับอ้ายเฮาอ้ายฮักเฮาอยู่ต่างประเทศเพิ่นบอกว่า
แม่นๆ
พยายามให้น้องสาออกกำลังกายดูๆเพราะว่าเส้นเอ็นน้องนี่มัน
โดย
ยึดเนาะ
มันอยากอ่าบ่อยากทำงานแหละว่าซั่น
จ่อง
โดยโดย
ซะ
มันอยากเชียร์เลยเนาะ
แม่น
มื้อเช้านี่แม่ยังเฮ็ดกินอยู่ ออกมาช่องหาไปใช้บ่
อืม
อา
ได้ยินเสียงขายตู้
ทั้งเฮือน
เทิงเฮือน
ทางเรือน
โอ
ขึ้นได้แล้วบ่บัดนี้
โอ้ขึ้นได้แล้วก็ได้นี่
้
ขึ้นได้
ขึ้นหัวคันไดได้แล้วเจ้า
โอ
อื
มามื้อนั้น
้
ม
ยังขึ้นบ่ได้เลยเนาะ
ขึ้นบ่ได้
ยังย้านอยู่เนาะตู้เนาะ
ย้านมื้อนั้น
อืม
ขึ้นได้เบิด
โอ้
ขึ้นไปขายตู้ยังบ่มีหยังนะว่ะ
เอ
โดย
ถือว่าดีสุดเลยนี่นะ
อ
ขึ้นไปหา
ดีแต่ละมื้อแม่นพ่อแม่เว้านี่
เนาะ
อืม
โดย
แม่เคยเอานมไว้ตู้ได้ไปขึ้นไปหามื้อเช้า
โอ
แม่ท่านได้
เออ
้
ไปซื้อว่ะ
เงินก็เงินนี่ก็ยังบ่หลายเนาะ
เบิดแล้วว่ะ ยังบ่ได้
อ่าเดี๋ยวสิ
เลย
ช่วยเด้อ
โดยโดย
สิช่วย
โดย
อันนี้ก็เป็นเงินอ่าอ้ายฮักอยู่ทางต่างประเทศอเมริกาพุ่นแหละ
โดย
เพิ่นบ่ได้บ่งหรอกว่าให้ช่วยไผ
โดย
โดย
แต่ว่าเงินจำนวนนี้นะแม่นเงินเพิ่น
ไว้
อ่าฝากมาให้เฮา
โดยโดย
เพิ่นว่าคิดว่าอยากช่วยไผก็ช่วย
โดย
โดย
มันก็บ่หลาย
โดย
อ่า อันนี้เฮาสิให้ไว้ให้เจ้าซื้อกิน
โดยโดย
อ่าเอาให้ตู้คำก็ได้เอาไปให้ ให้เลยแสนหนึ่ง
อย่างหนึ่งเนาะ
แมน
ก็บ่เข้าใจเด้อบ่เข้าใจใดๆ
อ้ายเพิ่นอยู่ทุนแหละต่างประเทศพุ่นแหละ
ให้เพิ่น ร่ำเพิ่นรวยแหละให้เพิ่นร่ำรวยแต่เก่ากว่าแต่เก่าอีกเด้อให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงให้สุขภาพเพิ่นน่ะแข็งแรงตลอดไปเด้อบ่เข้าใจเพิ่นใด
โดย
สาธุเนาะ
ๆใจ
ถูก
เพิ่นเป็นห่วงน้องสา
กัน
เนาะ
เด้อ
เลยเลย
ปิ้งไก่ที่ซื้อไปตอนนั้นก็เพิ่นนั่นแหละซื้อให้
เลย
แต่เจ้าอยู่อยู่นาพู้น
เลย
เจ้ามื้อแต่ว่ามื้อนั้นเจ้ามาโบสถ์บ่
มารวม
ว่าเจอแต่เพิ่นอยู่กับพ่อเพิ่น
มารวม
อ่า
เพิ่นยังบ่หันตอนนั้น
แม่น
เพิ่นยังบ่หันเลยบ่ทันได้มา
เพิ่นก็ดีใจเด้อเพิ่นก็ดีใจว่า
โดย โดยโดย
เห็นเพิ่นเห็นคลิปเห็นหยังก็เพิ่นก็ดีใจนำเพิ่นว่า
โดย
เพิ่นก็หัว
อาการดีขึ้น
เพิ่นหัวเพิ่นดีใจ
อ่า
โดย
อ่าอ้ายอ้ายเพิ่นเป็นคนที่ว่ามีอ่าเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์
แม่
โดย
อ่าเรื่องเงินเรื่องคำเพิ่นบ่ได้เสียดายเพิ่นว่า
โดย
โดย
อันนี้มา
แนมาหัน
หลายๆคนที่เพิ่นอีตนนั้นดีขึ้น
หันแห้งเนาะ โดย
ที่เห็นที่คนที่เพิ่นช่วยนี่ได้ดีหรือว่าหายดีเนาะ
แม่น แม่น
เพิ่นก็ดีใจในความจุดประสงค์เพิ่นคือส่ำนั้น
โดย
ห้องน้ำน้องมะนาวนี่กับเพิ่นแหน่ซอย
โดย
โดย
ห้องน้ำนี่เพิ่นผู้เดียวได้เฮ็ด
เนาะ
แม่นอ่าว่าสิว่าสิเฮ็ดเพื่อนให้ใหม่ก็บ่ได้ครับบ่ถูกครับออกแล้ววานนี่
ตัวเพิ่นสิโชคดีว่า
บ่ถูกจักเลขเลยก็คือเรื่องชื่อเลขชื่อเบอร์ก็มันเป็นการพนัน
วัดดวง อ่าแบบการพนันบ่ตู้นี่นะ
ก็จะไปชื่อชื่อหลายเป็นการเสี่ยงดวงแน่
เสี่ยงดวง
เสี่ยงดวง
แต่
วัดดวง
เนาะ
ก็แต่อย่าเสี่ยงหลายเสี่ยงเสี่ยงตามมาแม่นตามที่ว่ากำลังเขาเสี่ยงได้
เสี่ยงพอของปากของคอ อ่า
โดย
โดย
เออ
อย่าไปเฮ็ดได้ขายข้าวขายน้ำขาย
งัวขายควายมาใช้
ขายงัวขายควายไปเสี่ยงโชค อันนี้บ่ได้ดอกบ่
บ่ได้เนาะ
โดยโดย
ได้มันขึ้นกับเราต้องเสี่ยงเล็กๆน้อยๆ
วัดดวงเล็กๆน้อยๆ
โดย
อ่า
อ่าบางเทื่อเฮาดวงดี
เสี่ยง
พันกีบสองพันกีบเดะ
เนาะดวงขึ้น
แม่น
ข้อยซื้อ ข้อย ข้อยเสี่ยงดวงพันกีบสองพันกีบ
แม่นเสี่ยง
พอแบบได้ลุ้นหั้นนะ
แม่นคำมันสิถูกนะเราซื้อใบหนึ่งมันก็ถูก
โดย
แม่น
อ่า
แต่ใจ
นอกจากว่า
ใจเฮาคิดซื่อๆยังบ่ถูก
แม่นผู้เพิ่นซื้อหลายๆใบ10ใบ20ใบนะงบเพิ่นก็หลาย
โดย แม่น
พี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้ก็ว่าเรื่องเสี่ยงดวง
แม่น
แม่น
ตั้งใจให้เด้อ
โดย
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 ให้ดีให้เศร้าน้องสาก็ได้เนาะ
เนาะ
โดย
อ่า
อ่า
ภาพ
เลย
เนาะคือกัน
เพิ่นแข็งแรง
ให้กลับมาใช้ชีวิต
ปกติคือเก่า
ปกติ อ่า เพราะว่าแม่ก็จังได้ไปหาเฮ็ดเวียกแนวอื่นนำ
เนาะ
โดย
อ่าอ้าวรุ่นเป็นกำลังใจไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้แม่เพิ่น
โดย
ใจเพิ่น
อ่าดีใจเนาะคือมีกำลังใจแฮงเนาะ
ดีใจ มีกำลังใจเลยนี่ ตอนนั้นย้ายยุ่งยากขนาด
อืม
คิดหลายเนาะตอนคิดใช้ความคิดอย่างเดียว
คิดได้ ไปมาน่ะแม่สิล่มก่อนอีกแล้วบ่ะ
อา
อืม
อันนี้เห็นเพิ่นช่วยเพิ่นมาแต่ก็มีแห้งดีบ่ดีใจ
บัดนี้อาบน้ำเอง
อาบน้ำอาบน้ำเอง
เข้าห้องน้ำเอง
กินข้าวเอง
เขา
กินข้าวเอง
เลย
ใส่เครื่องได้ใส่เองนะบ่
ใช้เครื่องนั้นเขาใช้ให้อยู่
อ่าสอนไปน้ำ
เออ
เลย
หักสบายแต่เขาจับให้แล้วมันชบเขาเองด้วยแต่ก่อนนั้นดึงแข้งใส่
อ
อื
มเอเซนเอ็นพูดเพิ่นให้กำลังใจเจ้าหลายคนเด้
ม นะ
เออขอบมุกขอบใจเพิ่นนี่แหล้วเพิ่นได้ช่วยและทิ้งอย่างเนาะทั้งในอยู่ในกิน ทั้งเป็นเงินเป็นคำเพิ่นก็ช่วยทุกอย่าง
เออ
โอ้ยก็ขอบใจเพิ่นได้หลายแล้วก็ดีมุกดีใจขึ้นไปเพิ่นได้ช่วยเขาหน่อยก็เพิ่นก็ให้สุขภาพเพิ่นแข็งแรงเบิดทุกคนผู้เพิ่นได้ช่วยมาหาแม่ของน้องสา
อืม เอาเนาะ เลย
ขอให้เพิ่นนั้นสุขภาพเพิ่นแข็งแรงเพิ่นหาเงินหาคำกับเพิ่นร่ำเพิ่นรวย
เอา อืม
ขอมกขอใจเพิ่นได้ๆเด้อ
อืมคือกันคือการเจ้า
อ่าคือกัน
ใจ
อะไรเนาะ
เนาะ
เนาะ
ใจได้ๆ
เลย
หลายคนก็ขอบใจที่อันคอมเมนต์มาให้กำลังใจแม่น้องสาเด้อทุกคน
อ่า
เด้อ
เด้อ
อืม
เบิ่งเขาเอาไม้เขาก่อนเด้อวันนี้เด้อ
เด้อ
นะ
อ่าเอา
ไปเนาะ
อีกแล้วอีกแล้วอ่า
อ่าสบายดีเด้อแม่เด้อ
อ่ะ
เออสบายดีได้แม่
สบายดีสบาย
เออ
สบายดี
ดี
โดยสบายดีโดยโดย
สบายดี สบายดี
โอเคเนาะพี่น้องเนาะอ่าหลังจากได้เข้าไปโอ้ลมไปเว้าไปจานำแม่น้องสาเพิ่นอาการของน้องสานี่ก็ฟังจากแม่ของน้องสาเว้าแล้วก็ดีขึ้นหลายเพิ่นว่า จากที่บ่ทันได้ขึ้นหัวคันไดได้ ก็ขึ้นได้แล้วเทิงเฮือนบักสูงนี่เพิ่นว่าเนาะก็ดีมกดีใจนำแม่เพิ่นเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะก็ขอขอบคุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ซอยอ่าเหลือทางน้องสาแหละพี่น้องเอ้ยเนาะก็สำหรับคลิปนี้ตู้เด่นก็สิขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้พี่น้องเอ้ยขอขอบคุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งมาชมแล้ว ที่เข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็ให้กำลังใจอ่าตู้เด่นแล้วก็ทีมงานปันสุขหรือว่าอ่าคอยเบิ่งแล้วก็คอยติดตามพี่น้องเลยเนาะให้กำลังใจตู้เด่นมาจั่งใดก็ขอขอบคุญขอบคุณอ่าอย่างสูงพี่น้องเลยขอบคุญขอบคุณหลายๆเนาะสำหรับคลิปนี้ตู้เด่นก็สิขอลาพี่ลาน้องไว้เพียงส่ำนี้พี่น้องเลยโอกาสหน้าพ้อใหม่พี่น้องเลยสบายดี.